เริ่มจากลำดับที่1สภาเทศบาลตำบลแม่คือ
เทศมนตรีวางพุ่มทองพุ่มเงินค่ะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกครบหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 พร้อมกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มเทศบาล ข้าราชการ พนักงานเทศบาลครู บุคลากรการศึกษา ส่วนราชการที่ได้มาพร้อมกัน เพื่อร่วมถวายพระพรหลายโครงการ ล้วนประสบผลสำเร็จ ยังผลให้เกิดการต่อยอด แจ้ง และก่อให้เกิดสำนึกซาบซึ้งในใจคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์
ก็จะเป็นกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระราชชนมพรรษา
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหนูเต็มหัวใจ สั่งสอนด้วยใจเมตตาความ
เป็นแบบอย่างที่ดีให้ความรู้ให้คำแนะนำให้ความรักความอบอุ่น ส่งเสริมให้ลูกได้เรียนรู้ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตครับผม ในการเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมแก้วเป็นผู้ให้ประโยชน์ต่อสังคมศาสนกิจครับเป็นผู้ฝึกสอนให้นำการดำเนินชีวิตและความมีพื้นฐานในการวางมาตรฐานชีวิตเป็นผู้ที่ได้รับหน้าที่การงานที่ดีครับ ขนส่งแฟลตเอ็กเพรสและนายอภิชัยสุวรรณศรี สำหรับท่านที่จะเป็นผู้ถือพานกันวางพานพุ่มเพื่อถวายเป็น พระสักการะนะครับ มอบน้ำผลไม้และเงินสดครับผมลำดับที่10สจกิติลำดับ5น้ำดื่มแม่คือร่วมสนับสนุนน้ำดื่มจำนวน5มีหน่วยงานที่ จะร่วมวางพานพุ่มเพื่อถวายเป็น